หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน นักฆ่ากระสุนแก๊สพิษ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่ 24 แสงสว่างธรรมชาติเกิดขึ้นเมื่อแสงทองเปลี่ยนเป็นแสงเงินที่ขอบฟ้าด้านตะวันออกการรบที่ดำเนินมาเป็นวันที่ 5 นับจากชุดลาดตระเวนแซลมอนของจ่าแซมต้องพบกับคำว่าละลายกระทั่งวันนี้ยังไม่มีทีท่าว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมลดลาวาศอกกันเลยเวียดกงที่ยืนยันสืบทอดภารกิจนั้นตั้งใจเต็มที่ที่จะหยุดยั้งการปฏิบัติการทั้งทางพื้นดินและทางอากาศของฝ่ายรัฐบาลที่มีสหรัฐอเมริกาและมิตรประเทศหนุนหลังให้ได้ แต่เรื่องไม่ง่ายอย่างที่เวียดกงคิดเพราะศึกที่ยืดเยื้อนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องพบกับความสูญเสียชนิดที่แทบไม่แตกต่างกันเลยนี่คือกฎเกณฑ์ของสงครามที่คู่สงครามจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงนอกจากความสูญเสียพอๆกันเท่านั้น ท้องฟ้าเปิดให้เห็นเมฆเป็นทิวเป็นริ้วลอยสูงริบพลันเสียงเครื่องบินตรวจการแบบ OV-10 บลองโกจำนวน2เครื่องก็ปรากฏขึ้นการมาครั้งแรกก็ต้องบินสูงก่อนเป็นธรรมดาจนเมื่อแน่ใจว่าไม่มีศัตรูจึงจะลงต่ำเพื่อปฏิบัติภารกิจ ระยะทางจากจุดที่แบล็คเบิร์ดตกกับเนินลังกาห่างกันราวๆ8 กิโลเมตรเชื่อว่าแซม7คงยังมาไม่ถึงว่าแล้วหนึ่งใน OV-10 คู่นั้นก็แสดงความกล้าโฉบลงต่ำทันทีใช้ความสูงเลี่ยยอดไม้ยอดเขาอย่างอหังกาแสดงถึงความชำนาญในการบินผาดโผนอาการดึงเครื่องพุ่งขึ้นสูงนักบินต้องเร่งเครื่องยนต์แรงสุดทำให้เสียงแผดดังหนักขึ้นเป็นเท่าตัว รอบแรกผ่านไปเริ่มรอบ2ต่อที่หมายเนินลังกา1นักบินถือโอกาสโฉบต่อไปยังเนินลังกา2บ้างบินวนเวียนพร้อมกับรายงานสภาพการที่ตรวจพบให้บก.ทราบคำว่าเหตุการณ์ปกติไม่พบการเคลื่อนไหวของเวียดกงนั้นเฮลิคอปเตอร์2ลำที่ลอยตัวอยู่บนความสูงที่สูงกว่าจึงเริ่มตีวงลดความสูงทันที ชุดยิง771กับชุดยิง772มองเห็นอาการบินนั้นอยู่ทุกขณะจิตประสบการณ์ในการใช้แซมและความรู้ในการเลือกเป้าหมายบอกให้รู้ว่าควรจะเลือกเอาฮอเป็นเป้าหมายเพราะในนั้นมีคนอยู่ด้วยซึ่งไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นจะเป็นนักรบชั้นปลายแถวหรือผู้บังคับบัญชาระดับสูงนี่คือเปอร์เซ็นต์เสี่ยงที่สมควรเลือก นักบิน2ชนิดของเครื่องยังคงติดต่อสอบถามกันทางวิทยุนักบินฮอลดความสูงลงโดยมีเนินลังกา1ที่ฮอลำแรกตกเป็นเป้าหมาย จรวดแซม7จากชุดยิง771โดยพลยิงประทับบ่ารอพร้อมกับเล็งทางทิศมุมดักประมาณไว้แล้วพลยิงกดสวิตช์กล้องเล็งทันทีแสงสว่างปรากฏขึ้นในกล้องมองเห็นแผ่นฟ้าเป็นสีเหลืองอมแดงแล้วส่ายเครื่องยิงให้ล้ำหน้าที่หมายไปอีกเมื่อรู้ว่ามุมดักยังไม่พอ ทันใดนั้นแสงไฟสีแดงในกล้องเล็งก็สว่างขึ้นพร้อมกับเสียงสัญญาณเตือนว่าทุกอย่างพร้อมและถูกต้องแซม7นี้ถ้าหากไฟสัญญาณในกล้องเล็งยังไม่สว่างขึ้นกลไกการยิงของจรวดจะยังไม่ทำงานพลยิงจะกดไกไม่ลงและไฟสัญญาณนี้จะโชว์อยู่ไม่เกิน15วินาทีระหว่างที่มีไฟโชว์กลไกการยิงจะทำงานจรวดพร้อมลั่นถ้ามีการกดไกแต่ถ้าเลยเวลา15วินาทีไปแล้วกลไกการยิงก็จะหยุดอีกต้องทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในกล้องเล็งใหม่จึงจะใช้การได้ดังเดิม เฮลิคอปเตอร์ลำแรกเข้ามาอยู่ในรัศมีการทำงานของระบบนำวิถียังไม่รู้ตัว เสียงแซม7ลูกแรกจากชุดยิง771ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าพุ่งเข้าหาท่อไอเสียที่ด้านหลังตัวเครื่องเฮลิคอปเตอร์อย่างเหมาะเหม็งวิถีจรวดโค้งตามเป้าหมายยามที่หอเคลื่อนไปนั้นดูเหมือนกับว่ามันมีชีวิตจิตใจความแค้นความโกรธความเกลียดทำให้มันพุ่งเข้าใส่หออย่างบ้าคลั่ง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกลางอากาศเริ่มต้นด้วยเสียงของอำนาจจรวดเองก่อนแล้วตามด้วยแรงระเบิดของตัวเครื่องหอเสียงดังสองครั้งซ้อนก่อนที่จะแยกแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยลอยละลิ้วจากฟากฟ้าลงสู่ดินเมื่อการละอวสานมาถึง เวลาที่ห่างกันเพียงเสี้ยวของเสี้ยววินาทีเท่านั้นชุดยิง772ที่รับภารกิจเดียวกันและคำสั่งยิงพร้อมกันทำการกดไกที่หลังเล็กน้อยผลที่ตามมาช่างไม่ต่างกันเลยนักบินฮอลำที่2แม้จะเห็นอาการของฮอลำแรกแล้วก็ตามแต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะช้าเกินไปเพราะทันทีที่เห็นเหตุการณ์ของตนเองก็เกิดขึ้นทันทีเหมือนกันไม่มีเวลาแม้จะถามหรือรายงานเหตุการณ์ไปยังบก.ด้วยซ้ำนี่คือแซม7 OV-10 ทั้งสองลำเห็นความพินาศนั้นอย่างชัดแจ้งที่สุดจากความสูงเกือบ 10,000 ฟุตนักบินเร่งเครื่องยนต์เต็มทีดึงเครื่องให้สูงขึ้นไปอีกไปให้สูงที่สุดเท่าที่ขีดความสามารถของเครื่องยนต์จะทำได้เพื่อให้พ้นจากรัศมีทำการของศัตรู เวียดกงชุดยิงทั้งสองรู้ดีว่าขั้นตอนต่อไปควรทำอย่างไรนั่นคือการย้ายที่ตั้งยิงจากยอดเนินนี้ไปยังยอดเนินอื่นที่ทำการเลือกไว้แล้วเมื่อที่ตั้งยิงแห่งนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไปศัตรูอาจหาเกมใหม่มาเล่นก็ได้หนทางปฏิบัติก็คือผละไปจากที่นี่โดยเร็วแล้วเตรียมการเล่นงานศัตรูต่อถ้าศัตรูยังพอใจให้เล่น บก.77 เรียกบก.22 เปลี่ยนบก.22 ทราบแล้วรายงานสถานการณ์ได้เปลี่ยน นักรบของเราสามารถดับศูนย์ห้องศัตรูได้2ลำเรียบร้อยแล้วที่เหนือเนินลังกา1อยากทราบว่าสหายจะมีภารกิจอะไรให้สืบทอดอีกต่อไปเปลี่ยนบก.77 เชื่อมั่นว่าจะไม่มีเครื่องบินของฝ่ายศัตรูเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่นี้อีกแน่ในระยะหลายๆวันนี้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าศัตรูจะทิ้งภารกิจไปในเมื่อที่นั่นยังมีสิ่งที่ศัตรูต้องการมากๆอยู่ดังนั้นศัตรูต้องมาแน่เพียงแต่จะมาด้วยวิธีการอย่างไรเท่านั้นนั่นก็คือบก.ควบคุม 22 ควรจะให้ข้อแนะนำหรือคำสั่งถึงชุดยิงสำหรับการปฏิบัติต่อไป ให้สายชุดยิงทั้งสองชุดกลับไปที่ลาน 12 เป็นการด่วน ไม่ต้องเข้าไปที่นั่นโดยตรงเพราะศัตรูออกมาแล้วกำลังมุ่งไปทางตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าเครื่องบินศัตรูจะไปที่นั่นอีกเพื่อจะหาทางช่วยเหลือศัตรูกลุ่มนี้สหายมีภารกิจที่จะต้องสืบต่ออยู่ที่นั่นให้เริ่มปฏิบัติได้เลยนะเปลี่ยนบก.77 ทราบแล้วเปลี่ยน นี่คือแผนขั้นต่อมาของบก.ควบคุม 22 โดยว่าเพื่อไม่ให้เกิดอาการห่วงหน้าพะวงหลังขึ้นชื่อว่าเครื่องบินของศัตรูแล้วย่อมเป็นที่ปรารถนาของหน่วย 77 เป็นอย่างยิ่งเพราะมันคือภารกิจโดยตรงณพื้นที่ที่ศัตรูกลุ่มนักล่ารับจ้างกำลังเคลื่อนไหวอยู่นี้ตัวศัตรูก็ต้องการอีกเช่นกันดังนั้นจึงจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณอาวุธเข้าทำการรบอีกยังเหลือก็แต่อาวุธยิงยาวประเภทปรสคปืนกลต่อสู้อากาศยานที่ใช้ยิงทั้งเป้าหมายทางอากาศและทางพื้นดินเท่านั้นแหละ ชุดยิง 771 กับ 772 เคลื่อนที่ทันทีเมื่อได้รับคำสั่งไม่มีวี่แววว่าเวียดกงชุดนี้จะท้อถอยหรือเหนื่อยหน่ายกับภารกิจแม้คำสั่งจากเบื้องบนเดี๋ยวสั่งถอยเดี๋ยวสั่งบุกย้ายจากที่นั่นไปที่นี่ย้ายจากที่นี่ไปที่นั่นวนเวียนอยู่แถวๆนั้นนั่นเองคิดแล้วก็น่าปวดหัวแต่เวียดกงชุดนี้กลับพอใจเพราะงานเริ่มรุดหน้าพบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนับเป็นผลงานที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง บนเส้นทางการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ชุดยิงแซม7ทั้ง2ชุดต้องระวังเรื่องการซ่อนพรางเป็นกรณีพิเศษเพราะดูเหมือนว่า OV-10 ทั้งสองลำบนอากาศกำลังบินวนเวียนอยู่ตรงหัวพอดีถ้าทางเครื่องบินทั้งคู่นั้นจะตรวจพบเวียดกงชุดนี้แน่บ่อยครั้งที่แหงนหน้าขึ้นไปมองแล้วก็ต้องยิ้มเพราะความสูงเกินระยะยิงทำอะไรไม่ได้เลยต้องปล่อยไปเชื่อได้ว่าทั้งสอง OV-10 นั้นไม่กล้าลงมาต่ำกว่านี้แน่ เรือระยะไทยไม่เกิน 3-4 กิโลเมตรเป็นเส้นทางลัดที่ไม่มีความยากลำบากในการเดินไม่มีฝ่ายตรงข้ามรู้จักหรือเคยผ่านดังนั้นจึงพอจะหมดห่วงเรื่องกับระเบิดหรือการซุ่มโจมตีได้ภูมิประเทศที่ฝังตัวขยายอิทธิพลมาหลายปีทำให้เวียดกงรู้จักทุกซอกทุกมุมของภูมิประเทศแถบนี้ราวกับเป็นบ้านของตัวเองซึ่งแบบนี้ใครๆก็ทำได้หากมีโอกาสและสถานการณ์บังคับ บก.22 เรียกบก.77 เปลี่ยนบก.77 ทราบแล้วแจ้งสถานการณ์ได้เลยเปลี่ยน ตอนนี้เราทราบว่าเครื่อง OV-10 ตรวจการ2เครื่องกำลังบินอยู่เหนือพื้นที่สหายจริงหรือไม่เปลี่ยนถูกต้องแล้วสหายเปลี่ยนถ้าเช่นนั้นเราก็ได้รับข่าวมาถูกต้องแล้วทั้งสองเครื่องนั้นเป็นเครื่องบินตรวจการที่มาทำการสำรวจการเคลื่อนไหวของฝ่ายเราศัตรูกำลังเตรียมการส่งกำลังทหารครั้งใหญ่เข้าปฏิบัติการกวาดล้างพวกเราภายในวันนี้ขอให้สหายเร่งการดับสูญศัตรูชุดนี้ให้เร็วต้องเร็วภายในวันนี้ด้วยเปลี่ยนบก.77 ทราบแล้วเปลี่ยน วิสัยหรือวินัยของเวียดกงนั้นหน่วยรองจะไม่ซักถามเหตุผลอะไรจากหน่วยเหนือมากนักแม้แต่การให้ข่าวความเคลื่อนไหวของศัตรูที่จะให้เพียงความจำเป็นเท่านั้นแต่ถ้าเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายตนเองแล้วก็แทบไม่ให้รู้เอาเสียเลยทั้งนี้เพื่อเป็นการรักษาความลับนั่นเอง งานนี้ก็เช่นกันที่บก.77 ไม่สอบถามอะไรเพิ่มเติมทันทีที่ได้รับคำสั่งก็รีบถ่ายทอดต่อถึงชุดยิงทันที จากข่าวสารที่บก.ควบคุม 22 อ้างว่าได้รับมานั้นพอจะคาดคะเนได้ว่ามาจากสายลับประเภทเกลือเป็นหนอนในกองทัพฝ่ายรัฐบาลนั่นเองจากสถานการณ์รบที่ติดพันกันมาหลายวันเช่นนี้จึงจำเป็นอยู่ดีที่เวียดกงต้องเร่งสายลับของตนที่จ้างวานเอาไว้รายงานข่าวการรบด่วนเป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะข่าวการสั่งการข่าวการปฏิบัติที่มีผลกระทบโดยตรงต่อกำลังรบในสนามรบสายลับอาจใช้เครื่องมือสื่อสารประเภทวิทยุทำการส่งข่าวเลยก็ได้ทั้งนี้เพื่อความรวดเร็วซึ่งใครๆก็รู้ว่าไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลยที่สายลับจะหาวิทยุมาใช้ในการทำงานเมื่อเงินที่ถืออยู่ในมือคือพระเจ้าที่สามารถดลบันดาลอะไรก็ได้